ใจเย็นๆก่อนนะครับ นี่มันเรื่องใหญ่มาก
จะเล็กหรือว่าจะใหญ่เราก็ต้องสู้ค่ะ
ผมว่ามันทำงานกันเป็นขบวนการ ทั้งผู้ว่า และนายกเทศมนตรี
คุณลุงของฉัน ทำไมคะ ทำไมทุกคนในเมืองถึงยอม ให้นายทุนสามานคนนี้ เขาเอาที่ดินของประชาชนไปสร้างศูนย์การค้า เพื่อที่เขาจะได้ มอมเมา ให้ทุกคนใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย แค่นั้นยังไม่พอนะคะ เขายังขับไล่ พ่อค้าแม่ค้าตัวเล็กๆให้เขาเจ๊งไปตามๆกันอีก แล้วอย่างนี้ ข้าราชการทั้งเมืองเขาจะยอมกันเหรอคะ
ค่อยๆคิดนะครับ
ขอบคุณนะคะ คุณรู้ไหมคะ ว่านายศิวะ จะเลี้ยงรับรองรัฐมนตรี แล้วเขาก็ เชิญครูที่โรงเรียนไปหมดทุกคนเลยค่ะ
ผมว่า ตอนนี้คุณไปแก้ปัญหาเรื่องนักเรียนคุณก่อนดีกว่า เขาพูดกันไปใหญ่แล้วว่าไปเที่ยวกับด็อกเตอร์คนนั้น ส่วนผม จะจัดการเรื่องศูนย์การค้าเองครับ